มาสิไว้นี่เด้ อ่า แต่เก้าบ่ได้นักเด้นี่พี่น้องเอ้ย แต่ขามันเกิดอุบัติเหตุนี่แขนเฮานี่ ยังใช้งานบ่ได้ปกติ
ตามตอนก็ได้บ่
พวกเล็กพวกหยังเด้
ฮะ
เล็กเด้
เล็กบ่ เล็กจังว่ากันไม่เด้อกันว่า
เออแล้วจังไงแล้วเอารถจักรมาส่งบัดมื้อหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าข้อยบ่ทันเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วใช้รถจักรมาก็ได้เด้เห็นแล้วแก อ่ะพี่น้องเอ้ย เปิดภาพขึ้นก็ได้ สวยเติบแล้วบาทนี่ มันบ่ ได้แล้วโยเผาเครื่องก็ได้มันหลายเที่ยวพี่น้องเอ้ย คือ บล็อกเพิ่นก็มาสองเที่ยวแค่เที่ยวเดียวบ่ได้เพิ่นว่า ครบแล้วบล็อก ไม้ก็ได้แล้ว กบพามันก็ปูนไว้เทตีนเสา แล้วก็เทวางก้อหัน อืม เบาลี่เพิ่นก็ ยังบ่มาอยู่เนาะเลยเผาผู้เดียว <coughs> สิเมียนแบบใดบาดนี่หนักก็หนัก โอ้ เบาลี่นานมาครับ เก็บไม้กบผ้าไว้ก่อนพี่น้องย่านมันอันนั้น แต่ว่า ย่านมัน บิดกันไว้บ่ตกเจือ ต้องไว้ละเอียด ซีมังปูนแดงห้าสิบโล ใช้ปูนแดงมันแข็งพี่น้องเอ้ย มาเทติดชาวช่างมาโบหลายก่อน ว่ามันรักษายาก แบบว่าเขาสิ เฮ็ดเท่าไรเขาละสร้างมาเท่านั้นนะ แต่ก่อน ยอมบอกบ่ได้แล้วคู่มือ หนักขนาด เมียนเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย ตามรถผมมาฮอด มาจะได้ครบเลย เครื่องเมื่อละจ่ายเงินเมื่อเลย มาสิไว้นี่เด้ แต่แต่เก้าบ่ได้นักได้นี่พี่น้องเอ้ย แต่ค่ามันเกิดอุบัติเหตุนี่แขนเฮานี่ ยังใช้งานบ่ได้ปกติ ค่ารถคันนี้พาล้มนี่ เฮามาบ่ทัน เพิ่นมาลงไม้ ข้าไปลงกับท่านหมอ เสกไปก่อนสิครบบ่แปดโตไม่สิแปดพี่น้องเอ้ย เขาสั่งมาตีขอบซะก่อน แล้วก็ไม้คุบผ้าอีกแปดเส้น สิครบบ่มันเสกเบิ่งก่อนพี่น้อง ปูนสี่สอบปูนแดงมาเทตีนเสา เทคานเตรียมก่อให้ หนึ่งตัว สี่ ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ครบครบ อ่า งัดแห้งโพดกินนี่ พยานมันกงมันเล่าเขาจะตั้งไว้เขาสิ ลองเขาตั้งไว้แบบนี้ นี่สิเฮ็ดยากมันมาเฮ็ดนะ ทำบ่อันนั้นนะนี่น่ะเป็นกบผ้าเวลาเขาเทคาน ตัวนี้ ก็โอ้ โอ้โทรศัพท์ก็แดดเลย เริ่มแดดแล้วนะนี่ นานมาหรือพวกชงก็ได้ ว่าว่าแต่สิแล้วแต่เช้า ส่งยังเสียม้อยอยู่ป่านนี่ เที่ยวเดียวใคร อ้าว ไม่นี่บุกครบเลยนี่ เนี่ยหกแผ่น หกนี่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแผ่น เอา เขาสั่งแปดแผ่น แต่ว่าไม้สี่แปดนี่ครบอยู่ บุครบไม้ เสร็จ ไม้อันกบพา เอามาเทคาน เอาเมื่อยกันแล้วแล้วเมียนไม้เมียนปูน เดี๋ยวรอรถนั้นมากันจังสีนั่นพี่น้องรถมาแล้วเสียงก็ถึงน้องมาแล้วบานไอ้พักไปลัดเลย ไปได้ก้อนแห่กับซ้ายอันนี้ เข้ามุมนี้เลยนี่ ไป ไปจ้าละทางมาทองงานนี้ เอาวันนี้วันนี้ เพราะว่าเขาเอารถเดียวกันพี่น้องเลย เลย
เจ้าผ้ามา ผ้ามาเจอตอนนี้แหละเจ้า
ฮะ
ผ้า
แม่นเอาตัดต่อนี่ทิ่มแต่มือนั่นมันก็ได้ถอยเขาพี่ แล้วมัน
ไปก็ไว้ใช้สับ
เสาอยู่ไว้ทางเข้ารถแล้ว วันนี้จะพูดเคลื่อนวันนี้ตั้งขึ้นแล้วมันก็ว่าแล้ว
ไม่ได้จ้ะ
ไม้ตัวใด
เรามานะ
เขาสิมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ไม้ไว้แถวนี้แล้ว มีอยู่พื้นที่มาได้ใช้เดี๋ยวนี้
มาจาก บ้าน ป่านนั้นจะเอาส่งรถไปเดียวเนาะเครื่องไว้เอาว่าเร็ว
อ่ะ
มันสิหน่อยก็เรียก
หลาย รถเดียวไปก่อน มีแต่ยังแต่เสากับเล็กบาทนะ เสาแล้วให้เขาลงวางนี้รถเนี่ย เลี้ยงกันในนี่รถ จะฮ้อนแฮงกินข้าวแล้ว
เรื่อยๆแล้ว
ฮ้อนแดด แต่ ถ้าเสาบาทนี่ เขาก็บอกเอารถสองคันมาโลดเนาะ
ท่านหมอเจ้าก็บอกชาลิงมา
ก็มาแต่เช้านี่เฮ้ย
ชาลิงมาท่านหมอ
แป่นไว้แห้งเนาะ ขนาดคนมาอยู่ดำเล็กดำน้อย
คันนั้นนี่ว่าเอาพระคันตรงนี้รถ มันขาดเลย เป็นยังทาง ไม่ว่าดอกนะเอาทางทางอร่อยไปก็ได้
ทิมไว้ในใจก็ได้เนาะ
นี่เอาผ้ามา
ผ้ารถยุรถทุนใดเฮ้ย
เดี๋ยวต้องไว้
<laughs> เขาขับรถผู้ละคันบ่มาสองคัน ผู้หนึ่งเอาแห่กับชายมาผู้หนึ่งเอา เสาวะ พันก้อน มันบอกโอ้ย อ่ะหลายเติบ มาแล้วบานนะพี่น้อง
เจ้าจะลงไว้แล้วมันคาแล้วมัน
นี่บ่เจ้าสิเลี้ยงนี่บ่
นี่นะ
เออเออนั่นก็ได้ โอ้ ยาวเติบเนาะ
เอาสามเมตรห้าสิบ
ทำทุลชนเลยบ่เนี่ย ได้แล้วว่าไม้แป้นมาให้ค่อยนะ
สองแผ่นแล้ววะ
เออแม่นแม่นแม่น พอสั่งมาบุได้มาบุ ครับเถอะ รถก็รุ่นนั้น
แดง
<laughs>
แย่นั่นไปมันมันลุด
นี่น่าก็ลงไปใกล้อยู่แล้ว เติมมีไก่นะ
มันบ่เบิดได้ต้องเรียนกันได้ หรือสิกองกันบ่
ยองกันเนาะ
แล้วแต่ว่า
มันอะไรเนาะมันหาง่ายเนาะ
อ่า
มันย่อความเจ้านะ มานะแม่
ตามกล่องก็ได้บ่เลย
พวกเล็กพวกหยังเด้
ฮะ
เล็กเด้
เล็กบ่ เล็กจังว่ากันไม่เด้อกันว่า
เออแล้วจังไงแล้วเอารถจักรมาส่งบัดมื้อหน้าก็ได้เนาะเพราะว่าข้อยบ่ทันเฮ็ดเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วใช้รถจักรมาก็ได้เด้เวลาแก เนาะ
เล็กชาวป่ายคนใช้แค่จับ
ก็ใช่แล้วเห็นแล้วใช้แก่อยู่
มันยันมันแม่นแม่นลืมบ่จัก
บ่ได้
แล้วแต่วิชาการแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวจะพากันลืมผู้อันได้จ้ะ
มัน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 เว้าง่ายกับมันลายแล้วมันลืมหัวหน้ากัน
ผู้หน้าเวียเนาะ
ก็เขียนบิลให้แล้วเนาะ
แต่ขนาดว่าเขียนบินก็ยังลืม
นี่นะขนาดอันแป้นนี่นะยังลืมสองแผ่น เนาะ
อืม
อ๋อแห้งเลยเนาะเจ้านี่มือย่อเชาก็จะไปชอดเอาเจ้าเด้อ
ว่าว่านั่นแล้วก็มันเวียกบ่ไร
สิให้นะมือชำเวียดจ้างนี่เนาะ
ชอดเอาเจ้ามาย่อให้ แห้งอะไรเจ้า
เออ ยังเล็ก ปอกกับเล็กอันนั้นเบาเลย
ลูกพี่บ่
อ่า แม่นเล็กสิ
เล็กมัดทานเราอะ
แม่น
กับลวดเนาะ
กับลวด ขาดแต่เล็กนะสามอย่างเล็กสามอย่างนั้นขาดเบิด แต่ว่า
ลวดก็ยังเนาะ
ฮะ
ลวดก็ขาดเนาะ
อ่า เขียนบินให้แล้วก็บ่ส่งเพิ่นนี่เนาะ
คือว่าแล้ว
อย่าพลาดนี้อาจารย์ ใช่ละมือหน้าจังเรา
ฮะ
มาแล้วชื่อเอาเลย
เออเอาเอาซ้ำตัวมันได้ก่อน
แล้วจ่ายทำใช่จ่ายทำตัวนี้กับ
เออเจ้ากระจายไปซ้ำนี่ละ
เขาสิ
เออแล้วมือมือหน้าเอารถมา
โอ้
ให้กระจายเกินด้วย
จ่ายไปเอา
เขาก็ไปจ่ายเอาซ้ำตัวเขาได้นี่แหล้ว
น้องมันทำกันได้
หาไหม เอาบ่จริง
แห้งอะไรมวนนี่เนาะ
เฮ็ดเวียกอันตราย
บ่ใช่เสื้อแขนยาวซะได
ฉันที่ถามก็แห้งบัดเสียมาหลายอย่างเนาะอยากถามเบิ่งอยู่เลย
มันฮ้อน
นะ
แล้วเจ้าเฮ็ดเป็นเดือนบ่
เป็นวัน วันละแสน
อืม มือละร้อยห้าสิบบาท
เฮ็ดเบิดมือบ่
เบิดมือละ
อ่า
เดือนละสามล้าน
ยิงตามบางมือ มือใดมันเมื่อยก็พักผ่อน
ร้อนเนาะ
มือใดมันเมื่อยก็ขอพัก ให้สิบ่เมื่อย เฮ็ดอยู่กับมือมันเมื่อย
นี่ มือละแสนนี่คือก็คือ
น้ำมาอีกเลย
อันร้อยห้าสิบบาท
เออทำมันละ
แต่ธรรมดาอยู่บ้านเฮาเดือนละสามล้านแล้วกันเป็นรปภให้ถือกว่านี้นะรปภพนักงานปั๊มนี่มันถือกว่านี้
ลาวเฮา บ่ได้
นี่บ้านคนงานเฮาก็บ่ได้ไปอันนี้เนาะ
บ่ได้ไปก็อย่าบอก เรียบง่ายๆ
เดี๋ยวบอกมันหัก ก็คือเบากว่านี้บ่จ๊ะ
ก็บ่ว่าเบา
เบิ่งเบิ่งอย่าพาปะข่อยสิหามซอยนี่ มาพี่เอาไปป้าน้ำมูมันเลยนี่ อ่ะหามเลยใช่
ครับมันก็โลมาก
เออ ครบบานนี่ตัวนี้เนาะ
จำนวนละ
อืม
จำนวนละละ
เดี๋ยวเอาค่ะเดี๋ยวว่าเครื่องค่าก็อยู่ไทยอยู่ไทยมือละสามร้อย
ไป อ้า
เอ้า ขาที่เป็นรุดออกแล้วเนาะ
ป้าแต่ถ้าเจ้าขึ้นไปลงทางนั้นเนาะ
ใหญ่บ่ได้บ่
ลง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 ก็ได้
บ่เอาลงทางเดียวกันนี่ข่อยมื้อหน้าข่อยค้านหามได้
เจ้าขุดเสาเลยให้สบาย
บ่แต่ก่อยสิเน่งขอบมันข้างในเน่งมันสิกิกะ
เข้าใจแล้ว ได้อยู่
เอาลงพุ่นแล้วไป
สองอันนึง
จามมันนึงนะกระเทินมันเมื่อย
<laughs> อาจารย์อันถ้าเจ้าเอาลองมาแบบนี้บ่ได้บ่ เอาลองมาแบบนี้ใช่
กินเลยจัน
บ่ให้เรายับไปจังหน่อยครับ หวมนั่นแหละบ่
เอาลองมาแบบนี้ ป้าอยู่แบบนี้ เออเอาไว้
ฮ้อนเนาะ
เอาไว้ให้ค่อย
คนบ้านอัน
เออให้เอาตัวตัวนั้นเอาลงมาแบบนี้ก็ได้ ปิ้นหัวมันนี่ลงมาก่อนมันจังบ่นักไก่
แพงไหมน่ะ
เป็นสวรรค์แต่ว่าแถวปูน แขกมา แต่ทางขึ้นทางแขกปู
เออทางนั้นบ่ เจ้า ใครจะคนคนเดือยนี่สองคนเจ้าบ่
บ่เลยเอาไปเลย
เจ้าอยู่แถวไหนเช่
โอ้โห
นาโพ
นี่ใกล้ละ
คนนี้เด้
อยู่
หัวหน้าทีมบ่
ตัวเมา เอาเด้อพอเด้
ด้วยบ้านบ้านบ้านบ่
อย่างไปเลย
คงเลย
เด้อ ลงได้เฮ้ย
พระเจ้าสิฟ้าช้อนกันเลยบ่ เออ
ได้แล้วนะ
ได้เลยเด้
ได้ละฮะ
มันบ่ฮักแต่คันนอนได้ผมเลย
มุ้ยไฟดอกสิมาอัน
ว่าเพิ่นแล้วย่านคนหลักเสานี่แหละ
งานคนหลัก
คอยเว้าครับบ่ติดรถมาใช่บ่ได้ดอก เขาสิลักแบกเอาเนาะ
โอเคมานะ
โอ้
ฮะเงินก็จะไปจ่ายน้ำหัวหน้าให้เจ้าเด้อ
โอเค
บังไฟได้เจ้าได้บ่เอาวะนี่
บ่ย่าน บ่เลย
ทิ่มเลยเนาะ
เก็บเอาก็ซื้อ
ไปเอาบ้างไฟ
พวกบินก็เขียน
หยอกเดียวก็ซื้อ
ก็เขียนให้หัวหน้าเจ้าแล้วเรื่องบินเรื่องหยังนะ
เฮ็ดเงินไผ
เพื่อน
ของกูบ่มี
เพื่อนเขาท่านหมออยู่นี่นะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
บ่แห้งปานใด น้ำมันมันเบิดไปบ่ได้รถ
ฮะพี่น้องเอ้ยเครื่องคองกะสี่
ไอ้ครับเจ้าวะ
นี่ละ เสาก็ได้มาครบแล้วเก้าเสา แล้วก็ ไม้ก็ครบแล้วไม้ มาเทกบพาปูน บล็อก พันก้อน แล้วก็ยัง เล็กพี่น้องไอ้เล็กนี่ เฮาสิ เอามาน้ำหลัง แล้วเฮาสิให้เพิ่นมาส่งน้ำหลังแล้วเฮาสิจ่ายเงินทำที่ ได้เครื่องของมานี่ซะก่อน โตบ่ทันได้มาเฮาสิบ่ทันจ่ายเพราะว่า ก็ได้ซ้ำนี้ละมันถือว่าโอเคแล้ว โอเคพี่น้อง ไป หาอันนั้นกันบัดนี้ ไปหาจ่ายเงินค่าแรงกัน มันฮ้อนแฮงอยู่นี่ มานี่คือสิบ่ได้มาส่งแล้วล่ะเล็ก เฮาก็สิบ่ให้เพิ่นมาส่งอีก
เอา ใช่
เนาะ
เออเพิ่นบ่มาส่ง
แม่ตู้สอบบ่ ไปจังไดเนาะแม่ตู้
ลูกล่อหาพื้น
ฮะ
ลูกล่อหาพื้น
สุกล้อหาพื้น
ไม่ได้กล้าไว้
อ๋อ ที่มาเฮ็ดเฮือนให้เจ้า
ฮะ
ที่มาเฮ็ดเฮือนให้อาจารย์นั่นบอก
เฮ็ดเฮือนให้ จานทองท่านหมอหั่นล่ะ
เออเออเออท่านหมอเออดินเพิ่นชื่ออยู่นี่บ่
แม่นแม่นแม่น
ดินไผเนาะอันนี้เนาะ
ดินเอื้อยแข็งนี่เด้
เออ
เจ้าไปหาพื้นกับไผเดี๋ยวนี้
เออ ไปผู้เดียวอันได้รอ
เออ
เบิ่งแม่ย่างไปเบิ่งก่อน
อ่าๆมาเบิ่งเลย
อืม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  เออ
เฮ็ดเฮือน
และ
ดินบ่
ช่างมาแล้วลูก
ฮะ
ช่างมาเฮ็ดแล้ว
หยังมันยังบ่มีเวลา
เออ
เอากากหาซื้อน้ำอ้อยกินดีกว่า
เออเออเออโอ้โอ้
เก้าเสา
คาราว่า ให้คนเผาแหละเขาไปนอนอยู่ไสนี่
ฮะ
พวกที่เผาให้ในนอน
เตียงนี่แหล้วติดกับผายบัตรนี่แหล้ว
โอ้โอ้โอ้
ข้างก้อนบล็อกนี่เลยล่ะ
อืม แน่ทางน้ำแล้ว
ทางเรียบร้อย
อ่ะพอต่อไฟมาแต่ไสน่ะ
ต่อมาแต่เฮือนเอื้อยแข็ง
โอ้ เออเออเออ
<laughs>
กานี่อยู่กับอันนี้เนาะเลี้ยวเห็นกับโรงเรียนเนาะ
เออมันไกลโรงเรียนไกล
กับไกลเนาะ
ใกล้กัน
อย่าง
เอาโอเคแม่ตู้ค่อยสิไปอันนั้นก็บัดนะไปจ่ายเงินค่าเครื่องเพิ่นกัน
เออไปไปไป เออเออไปลูกไปลูก
อืมๆๆ
บ่มีผู้เผาเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้บ่ว่าติสิมีผู้มาลักกลางเว้นก็ได้
บ่ลักดอกของเงินยันแต่กลางคืนลูก
อ่าย้านกลาง
พวกเขากินยาหั่นน่ะ
อ่า
คันว่ามีปูนมีหยังยันเขาลักเอาปูนเลย
กลางคืนเนาะ
เออผู้มั่นใจเลยจึงบอกเขานอนเผาลูก
อ่าๆๆ อ่าๆๆ
คันบ่มั่นใจนึงเถื่อเขาเผาแล้วเขาเอาไปนำ
โอเคแม่ตู้
แม่นแล้ว
ขอบใจเด้อ
แม่เตือนแม่เตือนเออ
โดยโดยโดย ฮะ
อ่ะไปลูก
อืมๆๆ
แม่จิตหาเก็บคืน
อืม